สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะรู้ผลนะครับพี่น้องว่าที่วิ่งดูรถกันมา สองสาม วันนี้ จะได้คันไหนกลับครับ นี่นี่เอาเอารื้อของแล้วบ่น่าจะรื้อดูอะไรครับผมว่าของที่เอานี่มีอะไรบ้าง โอ้คุณแม่สวัสดีครับว้าวันนี้คุณแม่มาด้วยบ่
เลยไป
อ๋อ
ตังค์อะไร
สวัสดีจ้าเจ๊เขียว
สวัสดีค่ะ
เอาโอ้วันนี้มาหมดเลยนะ
เอาอีกไหม แม่งเล่นอีกแล้ว
อ่ะสวัสดีครับสายัน
ครับผม
เอาไงครับวันนี้ว่าไง
ครับ
สรุป
สรุปสรุปเอาคันนี้แหละ
สรุปเอาเลยนะ
ครับ
อ๋อนี่ถอยมาเอาของบ่
ครับมาเอาของมาเอาของเฉย
อ๋ออ๋อสรุปเอาเป็นว่าได้กันแล้ว
ได้กันแล้ว
อ่ะเจ๊เขียวถือให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวจะช่วยยกของกันโอ้
ใส่ค่าย
อายายมาเอาเปาก่อน
ไอ้เกียวไม่ได้โทรบอกพี่นุ้ยนี่
เออเนี่ยจะโทรเพื่อนกันจะโทรบอกกันเอาไม่ไม่ไม่โทรบอกตอนมายกเลยเหรอ
เออเราบอกตอนยกก็ได้
บอก
เสียนุ้ยอ่ะ
ก็นี่เราก็กลับไปก่อนไม่ใช่เหรอ
อืมแล้วคอยอันนี้เครนมากับพร้อมเครนเครนเอามาทุกไซไปโต๊ะไป
ค่อยมาตอนพร้อมเครน
อ๋อนี่เอาหาเครนแล้ว
นานแล้ว
อ๋อเขาว่าเท่าไหร่อ่ะ
หาแล้ว
ก็ว่าหกพัน
อ๋อหกพัน
พนักงานยกจ้างมาไกล
พนักงานจ้างมาไกล
<laughs>
โอ้รถขับมากว่าจะถึง
ตามจริงต้องเอาคันฟอร์ดมาช่วยใส่เลยเด่น
เอ้าย่างอะไรนั่นน่ะแต่มันมีพี่มันยังไม่ได้ยกเครื่องปั่นไฟลงเลย
ไปมาไปมาเครื่องปั่นไฟเนี่ย
ก็นั่นแหละบอกว่านั่นบอกว่าเครื่องปั่นไฟนั่น
ไม่มีไม่มีคน
มันจะหายวันนี้แหละไปถึง
ไม่มีคนช่วยยกหรอก
ไปถึงที่บ้านปุ๊บหายวันนี้แหละ
ไปถึงบ้านนั่งเลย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 ยกลงไงนี่คนเดียวเลย
<laughs>
เรื่องนี้ทวน
อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้เห็นโนยูเนาะ
หลีกล้อแล้วได้
เรื่องแค่หน่อยดิ
ของไอ้ฮิโน่ไอ้ ดีคิวร้อยเครื่องเก่าแล้วตัวหม้อน้ำลอยข้างนอกอ่ะ
สอง
โอ้สมาวดึงไว้
ว้าอะไรเงี้ย
ทวนสมาวนะ
โอ้
<laughs>
ไปเช็คใคร
ถึงกับขาอ่อนเลยใช่ไหม
ผมบอก นี่นะ
โอ้เตมันเนี่ยเต
นะโอ้
เย้
มาดิ
ใส่ไปละ
ใส่เป็นยาดม
เอฟเปล่า จะรู้เมียจะรู้วันนี้แหละ
เออไอเช็คอยู่
<laughs>
หมอน้ำ หมอน้ำไม่มีรั่วไม่มีอะไรทำไมยังไม่ใช้ ทำแต่แล้วมันด้วยที่จะเป็น
อ่า
ฝาไม่แขวน
ฟ้าไม่มีเลย
<laughs>
ฟ้ามันเมียน
ฟ้าเรามีอยู่ตั้งหนึ่งอัน
ใส่กันนั้นไหม
ขับไปกันนะ
เออ
เตะคันคันนั้นน่ะจะใส่คันนี้นี่
เอาเลย
<laughs>
เอางั้นเลยนะ
เอาไปไป
เอาเบรกเลย
ดูทางน้ำมัน
โอ้นู่นทางทางเวียนนะคันลือ
อายุ
อันนี้ทางของผม
อ๋อ
ใช่ทางมันอยู่ข้างบน
ดูทางไปรอบๆ
ทางลมคันนี้มันอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้าง
อะไรอืม
ทางลมแสดง
อันนี้ท่ออะไรพี่
เนี่ยนี่โต อันนี้ไอ้เก่าเขา
ไปปูนอนก่อน
เอาแล้วโซ่เราต้องใส่ไหม
ครับ
โซ่
โซ่ต้องใส่ไหมพี่
อันไหน
โซ่ฝั่งนู้น
โซ่ฝั่งนู้นบอกจะเอาอันนั้นดึงตึงไว้ก็ได้
โอ้
เนาะ
ครับดึงตึงไว้กลับมาเป็นไงเราต้องถอดชุดอยู่แล้ว
อ่า
มันก็ต้องถอดโลอยู่แล้ว
แล้วก็ใส่ใส่ให้แต่มันไปพร้อมรถก่อน
ครับใส่ให้แต่มันอยู่ทรงมันงี้เดี๋ยวเอาโซ่ไปเชือกรัดกัน
นี่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สรุปเลยนะ ซื้อแล้ว
แล้ว
จบกันที่หนึ่งแสน นี่
สองแสนเดี๋ยว
แสน
แสนห้าเอาแสนห้าไป
นิดนิด
แสนห้าไปอ่ะ
อ่า จบกันที่แสนหน่อยๆนะ
ตอนบ่ายได้
โอ้ตรงนี้ก็โล่งเลยเลยนี่
ครับนั่นแหละจะเอารถ <laughs> มาซ่อมอีก
อ่ะใครหารถแห่อยู่ก็นี่ครับ รถแห่ใหญ่นะ ขายบอกครับรถแห่นี่
อนุรักษ์ไว้
<laughs> อนุรักษ์บ่
ครับเอาไว้ ยูทูบเบอร์เพอะไว้
เย้ นำเติมอ่ะจูนจูน
ทุกวันนี้ก็เอาไปเปิดฟังเปิดอะไร
อ่ะงั้นเปิดจูนรถจะรถไปกันนะ สักวันหนึ่งเนาะไปฉลองก่อนสักวันหนึ่งอ่า
ไปฉลองไง จะรอง่ายขายรถขายรถได้หนึ่งคัน
อืม ขายรถขายรถได้หนึ่งคันฉลอง
ไปฉลองก่อน เอาเงินไปกินเหล้าให้หมดก่อนในเงินที่ขายรถ
<laughs>
ค่อยกลับมาทำงานต่อ
เนาะ ค่อยกลับมาอูคืน
ค่อยกลับมาทำงานต่อ
อืม วันนี้หม้อลมรถเกี่ยวด้วยป่ะ
คราวนี้เราหม้อรมรถเกี่ยวนี่ก็เท
โอ้
โอ้
ไม่ใช่แล้ว
โอ้รถหม้อเบรกไงเนี่ย
เอาเบรกเอาไว้เบรกเนาะ
เออ เอาไว้เบรก
แบตยังไม่ได้ใส่เลยจะสตาร์ทยังไง
แบตยังไม่ใส่
อ๋อนี่แบตแบตรถเกี่ยวด้วย
วันนี้ของเขาหมดเลย
นี่แบตนี่แบต
ครับวันนี้ของเขาหมดเลยที่เอามาเปลี่ยน
อืม เอาแล้วที่อาจารย์ว่าอะไรนะจำปงจำปา
ไปทั้งแท่นเลยครับ อ๋อจะปูจะไปอยู่ในรถนี้
อืม
อันนี้ของเขาเขาจะไม่มาเอาเลย
อันนี้ของมันด้วยนี่
วิน
อันนี้
นี่ของมันใช่ไหมพี่
โบโบโบครับอันนี้ของใช่
อ๋อไม่ใช่ป่ะ
เทมไป
<laughs>
เดี๋ยวผมไม่มีสายทำไงพี่
รถวินลูกเป็นเบียร์
นี่นะเป็นของมันใช่ไหมครับ
ครับนี่เป็นเก่าของมัน
อ๋อ
อืมแล้วจำ
เป็นเก่าของมันถอดเดี๋ยวถอดอันนี้เอาเปลี่ยนใส่เอา
แล้วจำปาล่ะพี่
จะปลาอยู่ข้างในอยู่ข้างบน
จำปาอันนี้นะ
จะปลาเนี่ยนะเต้อันนี้นี่เป็นเก่ามัน เห็นบอกมันลายรุ่นใส่ได้หลายรุ่น
อืม
ครับเดี๋ยวผมต้องถอดเอาตัวนี้ก่อน
จำปาน่ะ
เต้อันนี้ของเขาไอ้นี่ยอยเราก็ต้องยังไงเราก็ต้องซื้อใหม่อยู่แล้ว
เอานี่แหละ ขายให้ผมไป
ฮะ โอ้ของกี้หนู
ของใครพี่
ของทีมงานนี่แหละเขามาถอดเปลี่ยนวินใหม่ครับ
อืม อืมแล้วของของของมันล่ะไม่มีเลย
เขาจะมาเพราะมันไปทั้งแท่นเลย ครับ
เป็นมาอืม
อ๋อไอตัวนั่น
ครับ
เสียดายซื้อใหม่
เป็นไงแบบนี้ นี่ซื้อเป็นยอยแปดทิศครับ เท่าไหร่สองพันห้าสามพันบอก ยอยมัน
สองตัว ก็
ไม่ไม่มันเป็นแปดทิศของมันเลยมันก็ติดกันเลย
สี่ ครับซื้ออยู่
ครับไม่ไม่ใช่ยอยอย่างนี้นะมันเมนเวทเจนะมันติดกันเลยเป็นหน้าหน้าเป็นอันนี้เออโอ้
ครับหกพันนะ ที่เราซื้ออันนั้นนะหกพัน
อันใหญ่บอก
อันใหญ่ครับ
อ่า
โอ้อันใหญ่เพลง
หกพัน
ใส่อันใหญ่
อืม
ซื้อมาตอนหน้าเกี่ยวเอ๊ะหกพัน
โอ้เปลี่ยนใหม่เลย
เจ็ด
ครับไปจ่ายเพียบเลย
<laughs>
เจ็ดพันแล้ว
<laughs> วัน หกพันหกพันกว่า
บอก
ยีมันทอนมันมีทอนจ่ายไปเจ็ดพันแล้วมันมีทอน
ว่าในของมันผมก็ให้หมดแต่ในของเขา ที่เป็นหรือว่าความจริงใจ
บอกของเขาเราก็ขายอย่างนี้
<laughs>
ให้ให้พ้นปีหนึ่งก่อนถึงจะ
<laughs> นี่
เดี๋ยวไปกินมาโยวิบัติซองกี่วินเต็
ยากอีกเนาะ
ครับต้องตีไปตี
เอาจะเคี้ยวเป็นถ่ายคลิปเลย
อ่า
นี
แน่่
เราถ่ายตอนเอารถไปเลย
เอ๊ะได้โทรศัพท์ใหม่นะ
เออเอ้ย
อุ๊บอิบ
ได้ไหมหรือเปล่า
เออได้ใหม่แล้ว
ฮะเจ๊เขียว
กว่าจะได้นี่พี่ไปดินคลุกขี้ดินจนหน้าบ้านนี่
บอก โอ
สะอาดเรียบเลย
้พ่อแต่ว่าคลิปชัด
ดินกระเดวกระเดวเลย
ๆไม่บอกเลยนะ
ก็ลองถ่ายดูเมื่อเช้าแล้ว
บอก
ลองถ่ายแล้ว test แล้ว test
นะ
บนอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
<laughs> พ่อแต่ว่าโอ้วันนี้คลิปเขาชัดจังเลยเขาไปอัปเดตกล้องบ่
นี่เดี๋ยวอัปเดตตอนเอารถนี่ไป
บอก
ผู้ติดตามถึงเลยเนาะเขาเนี่ย
นะ
ได้หกร้อย
แต่ช่วงบนก็เนาะ ตามสภาพตาม
ครับผม
นี่มันแหละ
ผู้ติดตามจะครบแล้วขาดอีกไม่กี่เอง
ขาดอีกสี่ร้อย
ขาดอีกสี่ร้อยเอง
บอกอ่ะ สอเจริญพัฒนาครับฝากไว้ด้วยพี่น้อง ช่อง YouTube ของน้องโปรเจกต์ใหม่เริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้
โปรเจกต์ใหม่กำลังเริ่มแล้ว รีบต้องต้องรีบติดตาม
ไม่รีรอไม่ลีลาแล้วครับ
ครับ ถ้าถ้า ถ้าไม่ผ่านกฎเดี๋ยวจะไม่ทำแล้ว
ไปเอาไป
<laughs>
นะเดี๋ยวที่เป็นของผมคือเดี๋ยวแถมให้กับ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวให้ เซียนนท์รื้อของก่อนครับ ว่าคัน
อะไรแต่ก็คันกี้ก็โอ้ยมา
อ่าคันไหนที่จะเป็นของคันนี้ก็จะให้ไปทั้งหมดครับ
ครับ
แต่ตัวไหนที่จะเป็นของเขาก็จะเก็บไว้ให้เขาคืนนะ
ก็เป็นของเขาเหมือนเดิม
ก็เป็นของเขาเหมือนเดิม นี่แต่แต่เซียนนท์ก็แถมแบตดิ
แค่เบ็ด
อ่าเนี่ยแบต
กับหม้อลมเบรกนะ <laughs> เอาไว้เบรก
แถมแบต อันนี้แบตได้แถมไหม
โอ้แบบนี้แถมเลยครับ
<laughs>
ใส่ที่เดียว
โอ้ สนำนะ
จะรบหน่อย
อันนี้มันอยู่งี้เลยบอก เนาะมันเอียงอยู่งี้เลยเนาะนี่
แต่จะอย่างนี้ได้แต่การ
แล้ว
อืม
รถยนต์ ตอน คันนั้นว่าจะเอามาใส่ลูกดาวได้ไหม
ไหนคันไหน
รถยนต์ที่ ว่าน้องนะ
ไอ้คันขาวนะ
ใส่ลูกดาวนู่น
คันสีขาวนะ
ครับใส่ได้ไหม
ได้อยู่คันขาวนะนะ
เพราะว่า
อ๋อไอ้คันขาวใช่ไหม
มันยกใส่ใช่ มันยกใส่นี่กลัว
ไอ้คันขาวจะเอามาใส่
มันยาว
อ๋อ
ดาว
ใส่ดาวใส่ดาวมอด
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาไอ้คันขาวมาใส่
ลูกดาวมันหนักมาก
คันขาวใช้ได้ไหมล่ะ
ครับ
ใส่ได้อยู่มั้ง
เราโทรไปบ้านน้อง
โอ้ได้อยู่น่าจะได้
คันขาวมันน่าจะได้อยู่
ผมก็ไม่ได้ยกอะไรลงแต่อะไรที่พอใส่รถผมได้ก็ใส่ไป
ใช่ใช่ พอใส่ได้
ครับ
อีกคันขาวน่าจะใส่ได้เอาแต่เครื่อง
แต่คันนี้ได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
ปั่นไฟลง
แต่คันนี้ได้
เออว่ายก <laughs>
เนาะ
โอ้จะยกยังไง
เจ๊เขียวบอกว่า
<laughs> คันขาวต้องมาพร้อมกับเครนเลยยกลูกดาวขึ้นเลย
เออ
นั่นเลย
โอ้ยกสามสี่คนมาไว้แล้วครับ หนัก
เจ๊เขียวบอกว่าให้รถของผมนะคนคันนี้แหละกลับ
ไม่หรือไม่ก็เอาคันขาวมาขนดาวก็ได้เนาะ
เออ
เนาะถอดนะเนาะ
ก็เราอันนี้ไปไกลก่อนนะ
ถอดนะ
เอ๊ะ ทำบาปดูอะรถขับขับมากว่าจะถึงโอ้ พวงมาลัยสั่นจนเหมือนคนไม่ได้เก้เลย
สั้นเยอะ
เจ๊ไม่ได้ถอนด้วยนะ
ตัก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  อ่ะสรุยเย้ยสรุย <laughs> คุยกันแล้วครับสรุปกันแล้ว
ครับจัดสองคันเลย
เอ๊ะ
ปัดนี่เอาไหม
สองคันเลย
อ่ะหน้าปัด
น้ำปัดของคันนี้แหละ
ครับ ครับผม
เอา ครับครับอะไรที่ คิดว่าใช้ได้ก็โยนไปเลยครับ
ครับ
อันนี้แหละใช้ได้เอาโยนเอาพี่
<laughs>
อันนี้ด้วยใช่ไหมพี่แท่นเครื่อง
ฮะ
ฮะ พี่กีตาร์ฮะ
นี่ถ้าถ้าเหล็กถ้าเราเอาไปใส่เครื่องอัดก็น่าจะรุ่นนี้แหละ
ไอ้นี่มัน
อืม
ครับ
ถ้าเราทำแท่นเครื่องก็ต้องกล่องสี่นิ้วอยู่แล้ว
ครับ
นาเลยห้าม
อ๋อ
นั่นเลยดีเลย
ต่างต่างแขนใส่นี่แหละใส่รถมาแล้ว
พอดีแล้ว
อันนี้เครนครับแล้วแล้วยังไงติดต่อเครนแล้ว
ตอน ตอนบ่ายครับเดี๋ยวต้องดูเครนนะเราจะมีเครนมายกนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะมีเครนมานะครับยกขึ้นด้วยยกลงด้วยราคาคุยกันแล้วบอก
ยกขึ้นยกลง ครับ ครับคุยกันแล้ว
เขาว่าเท่าไหร่ แต่แต่เซียนนท์แกรู้จักอยู่ด้วยเนาะ
เพราะว่า ฮะ
เครนนะ เซียนนท์เอามาบ่
โอ้นี่เห็น
อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกโทรคุยราคามันก้ำกึ่งห่างกันพันหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นกูก็เอาจาก
ครับครับ
ตอนแรก
นี่เอาเครนมาจากไหน
ราคานี่แหละ
เครนที่จอดอยู่หน้าฟาร์มนั่นนะ
ใกล้ๆบ้าน
ครับ
อ๋อ คาว่ารอบบ่ายบ่
ตอนบ่ายแกอยู่ที่สีขออยู่
วู้ตอนนี้นะ
ครับผม
จะวิ่งมาจากสีขอมานี่
ครับผม
เอาแล้วที่จอดหน้าเมื่อกี้
ไม่รู้
อันน้อย
นอนหลับด้วย
เอานอนหลับบ่
คนน้อย
อันน้อยเดี๋ยวยกไม่ไหวด้วย
ก็ดูไปแล้วมันก็เล็กกว่ารถเกี่ยวเลยสู้รถเกี่ยวไม่ได้
บ่เออมันเล็กเนาะคันนั้น ฮิ มันก็ต้องได้ดี รถเกี่ยวมันเหลือกี่ตันนี่หกตันไหม
มันมีปัญหา มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแกถึงรอคันนั้น
แกจอดมานี่
นะน่าจะเหลือหกตันเลยนี่
ครับ
แล้วเราก็ จะ โซ่เนาะ
เออ
แล้วก็มัดไว้
อาโซ่จะใส่ยังไง
ก็หาอะไรมัดไปก่อน
ครับมันได้ก่อน
อ่ะก็คลิปนี้ก็ตามนี้แหละครับพี่น้อง
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ก็ สรุปจบที่คันนี้แหละครับ ก็ราคานี่ยังเพราะว่ามันยังไม่รวมค่ามันมีค่าส่งค่าอะไรด้วย
มีอะไรดีกว่านั้นอีกแต่ไม่อยากบอก
บอ นี่มีอะไรดีกว่านั้นอีกแต่ไม่ยังยังไม่อยากบอก มีอะไรจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นึกก่อน ก่อน
ผมยังไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราบอกเขากันทีเดียวเลย
บอ อ่ะ
เดี๋ยวเราพี่นุ้ยไงรอ
จัดไป
จะมาครบทุกคน
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับ